พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมาเบิงความมหัศจรรย์ของผักอินทรีย์เด้อค่ะ นะคะ นี่ตอนไปตัดบ่มีคนถ่ายรูปให้แม่เพ็ญไปผู้เดียวนะคะ อู้หักหัก กรอบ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 ค่ะนี่หักเร็ว นะคะ นี่ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ต้นหนึ่งเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย จากต้นน้อยๆนะคะ จากต้นน้อยๆ คะน้าเม็กซิโก นะคะ เบิ่งเพิ่นกำลังสิดอกกำลังสิโจมดอกน้อยๆ อันนี้สิตัดออกไปเฮ็ดกับข้าวนะคะ นี่ พี่น้องคะความมหัศจรรย์ของน้องเนาะค่ะ นี่เบิ่งช่อดอกเด้อค่ะ เบิ่งช่อดอกเด้อ อุ้ยเมื่อวานนี่หวานหลายแห้งหวานกรอบแห้ง แซ่บนะคะ จาก ต้นผักเล็กๆนะคะ จากเบี้ยผักเล็กๆเฮาซื้อมาเนาะค่ะ เฮาซื้อมานะคะ แล้วแม่เพ็ญเอาไปปลูกในการปรุงดินของเฮา เอ่อ จากการปรุงดินของเฮาก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากฟาร์มเฮาเฮ็ดเองนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์จากฟาร์มเฮาเฮ็ดเอง เบิ่งความหนาของใบ ความกรอบ อืม ความกรอบนะคะ โอ้โห กรอบมากเลยค่ะพี่น้องคะ จากปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดเองในฟาร์มนะคะ อ่า ปุ๋ยเฮาเฮ็ดเอง ปรุงเองทุกอย่างใส่วัชพืชในฟาร์มเนาะค่ะ วัชพืช มาจากไสมาจากสวนของเฮาเองโดยที่บ่ต้องซื้อต้องหาเนาะค่ะ มีต้นอ้อยต้นหญ้าปลูกไว้นะคะ ต้นอ้อยปลูกไว้ เบิ่งต้นนี้เด้อค่ะ เกือบสี่ขีดเด้นี่ เกือบ เกือบครึ่งกิโลเด้อค่ะนี่ ต้นอ้อยต้นหญ้าต้นกล้วยที่เฮา เอ่อ ถือว่าบ่งามแล้วกินหน่วยมันแล้ว หรือว่าต้นใดที่เป็น เอ่อ โรคเป็นภัยอิหยังต่างๆเนาะค่ะ เฮาก็จะตัดออกมาเฮ็ด เฮ็ดปุ๋ยนะคะ ขับเคลื่อน เอ่อ หญ้าในฟาร์มเฮานี่จะบ่ได้ถิ้มนะคะ มีแต่ปลูกเสริมปลูกเพิ่ม แม่นว่ามันเกิดขึ้นเอง เฮาก็จะไปตัดเอาเนาะค่ะ เอามาเป็นเครื่องทำให้ปุ๋ย เป็นกองปุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นอาหารของพืชเฮา เหมือนอย่างที่เห็นนี่นะคะ อืม ได้ปุ๋ยได้วัชพืชมาต่างๆ ก็จะมีหัวมันนำเด้อค่ะ แม่เพ็ญปลูกมันสำปะหลังไว้ เอามาบดสับเฮ็ดปุ๋ยเนาะค่ะ แล้วก็มีขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ อ่า ขี้ไก่ฟาร์มนะคะ ขี้ไก่แกบ ขี้ไก่ฟาร์ม เอามาหมักนะคะ น้ำหมักของแม่เพ็ญก็มีอยู่ห้าหกตัวนะคะ ที่เฮาทำไว้ในฟาร์มเนาะค่ะ มีน้ำหมักห้าหกตัว แม่เพ็ญจะบอกว่า บ่มีเคมีแม้แต่นิดหนึ่ง เท่าปลายเล็บปลายนิ้วก็บ่มี ผักงามได้ขนาดนี้ พี่น้องคะ นี่ เฮาเฮ็ดได้แล้วนะคะ เกษตรกร จั่งแม่เพ็ญนี่ สามารถเฮ็ดได้แล้วคนอื่นที่เก่งกว่าแม่เพ็ญก็สามารถลุกขึ้นมาเฮ็ดได้นะคะ ลุกขึ้นมาเฮ็ดวางมือจากสารเคมีนะคะ มาเฮ็ดผักอินทรีย์ผักปลอดสารให้ครอบครัวเฮาได้กินให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ให้ครอบครัวเฮามีความสุขมีสุขภาพที่ดีนะคะ แม่เม่นแม่เพ็ญนี่จะภูมิใจเสมอเวลาลูกมาเก็บผักไปกินนะคะ คนที่เฮาฮักเขาได้กินอาหารที่ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆมันภูมิใจกับผู้เฮ็ดนะคะ จังแม่เฮ็ดนี่ก็หวังให้ครอบครัวได้กินนะคะ หวังให้ลูกได้กินนะคะ สิ่งที่ดีๆ อาหารที่ดีๆ นี่ค่ะ เฮาก็ใช้เวลาหมักปุ๋ยเป็นเดือนนะคะเพื่อนๆใช้เวลาหมักปุ๋ยเป็นเดือนเนาะค่ะ จังจะเอามาใส่ผักได้นะคะ คุณพ่อมาถือผักมาพ่อ <laughs> คุณพ่อว่ามาสิไปปลูกผักเพิ่นว่า เอามาให้แม่เพ็ญอยากให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่านี่ค่ะ การที่เฮาใส่ปุ๋ยจากการเฮาเฮ็ดเองนะคะ โดยที่บ่ต้องไปพึ่งสารเคมีใดๆเนาะค่ะ เฮาก็สามารถเฮ็ดผักเฮาได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วการให้ปุ๋ย รองพื้น ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ปรุงดินให้ดีให้มีอาหารให้เขาอิ่มพอที่จะได้ไป กินเดินหลากกินอาหารนะคะ แล้ว ข้างบนนะคะ ข้างบนแม่เพ็ญเอาหยังขีด จุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์ที่แม่เพ็ญเฮ็ดเอง โดยการหมักนะคะ จุลินทรีย์จากการหมักที่เฮาเฮาหมักไว้เนาะค่ะ ฉีดทุกสองวันสามวัน ฉีดบ่อยงามบ่อย ฉีดดุงามดุนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ความแตกต่าง ระหว่าง ผักใส่สารเคมีกับผักอินทรีย์แบบนี้ พี่น้องว่า มีความมีความแตกต่างกันหลายบ่ค่ะ แม่เพ็ญว่า มันงามกว่าใส่ปุ๋ยเคมีพู้นเดะค่ะ งามกว่าแบบชนิดที่ว่า ไปหนะนำหน้าเลยนะคะนำหน้าในการใส่สารเคมีเลยนะคะนี่ แต่ละต้นละต้นเกือบครึ่งโลเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่ละต้นแต่ละต้นเกือบครึ่งโลนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญเอาตาสังมาสั่งให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญได้ตาสังมาแล้วเนาะค่ะ นี่ โอ้โหสี่ขีด สี่ขีดค่ะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งอีกต้นต้นนี้ใหญ่อ่า สองต้นเก้าขีดเด้อค่ะพี่น้องแม่เพ็ญบ่ได้ตัวเด้เบิ่งคักๆนำกันเด้อ สองต้นเก้าขีดเกือบโลนะคะ สองต้นเกือบโลพอ นี่ สามต้นโลสี่ สี่ต้นโลแปดโลเก้า นี่ห้าต้นเด้อค่ะนี่ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าสองโลครึ่ง พี่น้องคะ แม่เพ็ญคือสมาอ่อนซ้อนอันมันงามหลายแท้ค่ะ อือหือกรอบค่ะหักว่างว่างอันนี้เนี่ยก็บ่ได้หัก นี่ค่ะหกต้นหกต้นสามกิโล หกต้นสามกิโล นี่เจ็ดต้น โอ้ยพังซะหนอ เจ็ดต้นสามโล สามโลครึ่ง นี่ค่ะพี่น้องเจ็ดต้นสามโลครึ่ง เป็นตาอัศจรรย์บ่พี่น้องว่า แม่เพ็ญจะเอาไปเฮ็ดกับข้าวนะคะ อืม เอาไปทำกับข้าวแล้วก็จะให้ลูกเอาไปเฮ็ดราดหน้าอีกเพราะว่าเมื่อวานนี่แซ่บแฮง นี่ค่ะพี่น้องคะ การเฮ็ดเกษตรอินทรีย์มีแต่ความภูมิใจมีแต่ความสบายใจ บ่ได้เฮ็ดได้ขายได้เงินเอาเงินไปส่งร้านค้าเนาะค่ะเอาเงินไปส่งนายทุนซื้อปุ๋ยซื้อยามาฉีดนะคะ โดยที่เฮา บ่ได้ฉีดยายาฉีดนี่แทบจะบ่ได้ฉีดนะคะคือฉีดจุลินทรีย์อย่างเดียว สมุนไพรฆ่าแมลงก็มีแต่บ่ได้ใช้นะคะบ่ได้ใช้ การหมักสมุนไพรฆ่าแมลงก็มีแต่แม่เพ็ญบ่ได้ใช้นะคะเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวแมลงก็บ่เท่าใดเนาะค่ะแมลงเพลี้ยนี่บ่หลายถ้าอากาศร้อนนี่สิเพลี้ยเยอะนะคะ ก็เป็นการเฮ็ดอย่างภาคภูมิใจแม่เพ็ญกล้าบอกเลยว่า ในผักของแม่เพ็ญทุกส่วนทุกต้นทุก ทุกอนูปการอยู่ในฟาร์มนี้ ปลอดภัยนะคะไร้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ ฝากเพื่อนๆนะคะ อันแม่เพ็ญพามาเบิงเนาะค่ะมาเบิงคลิป คะน้าเม็คซิโกนะคะคะน้าเม็คซิโก นี่ค่ะเอามาให้เพื่อนๆเบิงนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแรงใจนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหลายคนหันมาเฮ็ดอินทรีย์เนาะค่ะ ก็มาเบิ่งตัวอย่างแม่เพ็ญก็ได้นะคะขอบคุณมากมายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณค่ะ